กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่องหนี้รักนายหัว ตอนที่ 44 ตายฮา พสุธาคว้าแก้วน้ำขว้างออกไปกระทบผนังห้องแตกกระจาย เฉียดร่างของทัดทองที่เปิดประตูห้องพักเข้ามาพอดี ตายห่า ไอ้แทน เกิดเรื่องหาเหวอะไรขึ้นวะ ทัดทองกระโดดข้ามจานอาหารเช้า แก้วกาแฟที่หกเลอะเทอะ แต่เป็นเสียงบนพื้น มองร่างนายหัวผิวเข้ม พันผ้าเช็ดตัวรอบเอว นั่งถางขาตรงโซฟาสูบบุหรี่จนควันโขมง ผมยาวสยายยุ่งเหยิง และใบหน้ากร้าวกระด้างอารมณ์ร้ายสุดๆ บัวรู้เรื่องสัญญาแล้ว เพียงเท่านั้น ทัดทองก็รู้ถึงสาเหตุที่ห้องเละเทะขนาดนี้ และยังร่างของสาวน้อยที่โผล่ลุกขึ้นจากพื้นลิฟต์ด้วยน้ำตานองหน้า กูว่าแล้วไอ้แทน พสุธาเหลือบมองหน้า แต่ไม่พูดอะไร ใจยังอึดอัดแน่นเจ็บร้าว ทั้งรู้สึกผิด ทั้งโกรธตัวเองที่โง่เง่า และโกรธบุษยาที่ไม่ยอมอยู่กับเขา ทัดทองเหมือนเพิ่งนึกอะไรได้ รีบโทรศัพท์ลงไปยังฝ่ายรักษาความปลอดภัย พสุธาไม่ใส่ใจ เมื่อตอนนี้เขามีเรื่องให้ใส่ใจมากพอแล้ว เขาคีบบุหรี่เข้าปาก แล้วอัดเข้าเฮือกใหญ่อีกครั้ง ใจนึกภาพหน้าปวดร้าวของคนร่างเล็ก แล้วใจยิ่งคับแน่น ต้องการพุ่งตัวออกไปแล้วดึงกลับมา แต่เขาหยิ่งเกินไป ในเมื่อเขาไม่ผิด เขายังไม่ได้แต่งงาน และสัญญานั่นยังไม่ทันได้ลงลายมือชื่อด้วยซ้ำ อ้าว ดูซะ พสุธาเหลือบตามองโทรศัพท์มือถือของทัดทอง ที่กระแทกตรงแขน ภาพหญิงสาวนั่งอยู่กับพื้นลิฟต์ไหลสะท้านแรง แม้ว่าภาพไม่มีเสียง แต่เขารู้ว่าเธอต้องร้องออกมาเสียงดัง เพราะอาการสะอื้นฮักจนตัวโยน เธอรีบลุกขึ้นจากพื้นถลาเล็กน้อย ก่อนลากกระเป๋าออกไปสวนกับทัดทองที่เข้ามาในลิฟต์พอดี น่าสงสารคุณบัว ที่มารักคนอย่างแกไอ้แทน เขาไม่สนใจคำพูดของบอดี้การ์ด ตายังมองภาพวิดีโอที่วนซ้ำ สังเกตเห็นมือสั่นสะท้าน ชั่วแวบหนึ่ง สมองเขาขาวโพลน แล้วพลันมีสติขึ้นมา นี่เขาทำบ้าอะไรลงไป ทัดทองมองพสุธาที่จู่ๆก็ลุกขึ้นจากโซฟาตรงไปยังประตูห้องจึงรีบร้องทัก เฮ้ยไอ้แทน ไปสวมเสื้อผ้าก่อนเว้ย แล้วดับบุหรี่ด้วย พสุธามองมือตัวเองที่ยังคีบบุหรี่เขาเดินกลับไปยังที่เขี่ยเพื่อดับมัน แล้วสาวเท้าไปยังตู้เสื้อผ้าเปลือยกายยังไม่อายทัดทอง เลือกเสื้อผ้าออกมาลวกๆจะรีบไปไหน ชายในตาสีฟ้าไม่ตอบทำท่าจะเดินผ่านไปแต่เสียงทัดทองรั้งเขาไว้ อยู่เมื่อพูดมาอีกประโยค นายไปไม่ได้แทน ปู่นายกำลังจะลงเครื่องบินในอีกครึ่งชั่วโมงนี้ จากนั้นทัดทองจึงลุกขึ้นดับบุหรี่แล้วเดินนำหน้าพสุธาออกไปจากห้อง แต่ไม่ก่อนที่จะแวะตบไหล่นายหัวที่เป็นเพื่อนเสมือนน้องสองสามครั้งอย่างปลอบใจ ภาระของนายหัวยังมี ส่วนคุณบัวคงต้องรอพรุ่งนี้ พสุธาสบถสาบานออกมาชุดใหญ่ จนทัดทองเดินไปหัวเราะไป เหลือบเห็นนายหัวเดินตามมาแต่โดยดี แม้ว่าหน้าบูดบึ้งขนาดไหนก็ตาม บริการหน้ายักษ์ลอบยิ้มสมน้ำหน้า ไอ้แทนเอ้ย ดีเอาให้เข็ด คุณบัวก็อย่ายอมมันง่ายๆนะ ผมจะเอาใจช่วย <laughs> สาวร่างบาง นั่งห้อยขาอยู่บนกระชังหอยนางรมเพียงลำพัง ในเช้ามืดของวันถัดมา ฟาร์มหอยนางรมเป็นแอ่งเว้าโค้ง เข้ามาจากทะเลคล้ายอ่าวแต่ขนาดเล็กกว่า และรับน้ำจืดที่ไหลลงมาจากเชิงเขาสวนยาง จนกลายเป็นน้ำกร่อย ภาพความทรงจำวัยเยาว์ ผุดขึ้น พี่แทนในอดีตช่างแตกต่างจากปัจจุบัน ความอบอุ่นอ่อนโยนที่มีให้เธอหายไป ในเมื่อตอนนั้น ถ้าเธอบอกให้พี่แทนไปตาย เขาอาจทำตามคำสั่งโดยไม่เอ่ยถาม เธอแหงนศีรษะสูง เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า มองแสงรำไรสาดส่องจากขอบฟ้าไกล สีส้มทองหลังฝนตก กลางทะเลอันไกลโพ้น สวยงาม อาการสะอื้นฮัก เมื่อวานจางลงมากแล้ว แม้ว่าขอบตาดำคล้ำและบวมช้ำ สติค่อยกลับคืนมาจากอารมณ์กรุ่นโกรธและหึงหวง บุษยายอมรับกับตัวเองว่า เธอหึงพสุธาจริงๆ ด้วยอาการหึงจนหน้ามืด ทำให้เกิดอีกหลายเรื่องตามมา จนทำให้เธอต้องมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เธอจะเอายังไงกับอนาคตต่อไป ในเมื่อพสุธาเอ่ยปากออกมาแล้ว ว่าไม่ให้เธอกลับไป เธอยังมีหน้าแบกร่างของเธอไปเสนอเขาหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเขาไม่รับ เธอจะเสียใจยิ่งกว่าเดิมไหม ส่วนบ้านหลังนี้ถ้าถึงที่สุดแล้ว เธอต้องออก เธอเองก็พร้อมที่จะทิ้งมันไป ดีกว่าต้องเสียศักดิ์ศรีนั่งน้ำตาเช็ดหัวเขา มองเขามีผู้หญิงคนอื่น เธอถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เช้านี้ เธอต้องบอกความจริงกับป้าพรพิษเสียที ไม่อย่างนั้นคงยากที่จะให้ป้าพรพิษทิ้งเธอกลับไปอยู่กับพสุธา คิดได้ดังนั้น บุษยาจึงลุกขึ้นแล้วเดินกลับทางเดิม เดินบนสะพานไม้เล็ก เรียบพื้นท้องน้ำแผ่นเดียว ด้วยความชำนาญที่ทำมาตั้งแต่เด็ก เมื่อถึงฝั่งแล้ว เงยหน้าขึ้น เธอเห็นป้าพรพิษแต่ไกล ยืนรอเธออยู่แล้วที่บันไดบ้าน ด้วยความเป็นห่วง คุณบัว ทำไมตื่นแต่เช้าเลยคะ บัวก็ตื่นเช้าแบบนี้ประจำ ไม่ใช่หรอคะป้าพิษ มือเล็ก เข้าสวมกอดคล้องแขนเหี่ยวย่นป้า พาเดินเข้าบ้าน เธอเห็นร่องรอยกังวลใจบนใบหน้าของหญิงสูงวัย ป้าพิษ คิดอะไรอยู่คะ ไม่รู้ว่า ช่วง2 เดือนมานี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณบัว ในเมือง กลับมาก็วันอาทิตย์วันเดียว แล้วเอาเสื้อผ้ากลับมาซักไม่มาก แต่คราวนี้ เสื้อผ้าเยอะเสียจนกระเป๋าใหญ่เกือบปิดไม่ลง บุษบายิ้มอ่อน ก้มหน้าขณะที่ยังก้าวเท้าเดินไปพร้อมกับป้าพรพิษ เธอน่าจะรู้ว่าอย่างไร ป้าพรพิษต้องผิดสังเกต แล้วป้าพรพิษ คิดว่าเกิดจากอะไรคะ คำถามแผ่วเบา ทำให้ป้าพรพิษหันมองบุษยา เด็กสาวที่เธอเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด ใบหน้ายังมีรอยกังวลเมื่อเอ่ยชื่อของผู้ชายคนหนึ่งออกมา แทนทำอะไรคุณบัวหรือเปล่า ทั้งคู่ต่างเดินมาถึงบันไดบ้านหลังใหญ่แล้ว บุษยาฉุดมือป้าพิษ ที่หยุดเดินเพื่อรอคำตอบ ไปคุยในครัวดีไหมคะ ป้าพิษพิจารณาใบหน้าซีดเซียวที่มีร่องรอยของการร้องไห้มาอย่างหนักหน่วง ใจเธอเองก็ปวดร้าว ที่ลูกชายหายตัวไปหลายปี แม้ว่าเธอรู้ว่าพสุธาสบายดี แต่กลับ คุณบัวมันเป็นความรู้สึกอีกอย่าง หญิงสูงวัยเดินตามบุษยาจนกระทั่งถึงในครัว เล่าให้ป้าฟังสิคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าพิษคะ บัวกับบุลัน อาจต้องย้ายออกไปจากที่นี่ คุณบัว ป้าพิษไม่ต้องเป็นห่วงบัวกับปุหลันนะคะ น้องเขามีเงินเก็บพอสมควร ที่ทำให้เราสองพี่น้อง ไปหาที่อยู่ตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ ส่วนบัวเอง ก็มีความสามารถ หางานทำได้ไม่ยาก แต่ว่า ส่วนป้าพิษ ควรกลับไปอยู่กับพี่แทนได้แล้วนะคะ พี่แทนเขาต้องการป้าพิษ แล้วคุณบัวไม่ต้องการป้าพิษแล้วหรอคะ คุณบัวต้องมีคนดูแล ป้าพิษคะ กลับไปอยู่กับพี่แทน ป้าพิษจะได้สบาย บัวไม่สามารถดูแลป้าพิษได้อีกแล้วค่ะ แล้วบ้านหลังนี้ บุษยากัดริมฝีปาก เบือนหน้าจากใบหน้าตั้งคำถามของป้าพิษ แล้วตัดใจเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด บ้านหลังนี้ รวมทั้งฟาร์ม กับสวนยาง ที่พ่อนำไปจำนองไว้ตอนนี้ เป็นของพี่แทนหมดแล้วค่ะ แทน งั้นไม่ดีหรอคะคุณบัว คุณบัวสามารถพูดให้แทน ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ป้าพิษ เขาต้องการให้บัวย้ายออกให้เร็วที่สุด ไม่มีทาง มันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิด ไม่ใช่ แทนไม่มีทางทำแบบนั้นกับคุณบัว มันเป็นเรื่องจริงค่ะ เขาบอกบัวเมื่อวานนี้ แล้วที่คุณบัวไปอยู่ในเมืองมา2 เดือนนี้ คุณบัวไปอยู่กับแทนมาใช่ไหมคะ บุษยาไม่ตอบ เธอเบือนหน้าไปอีกทาง ใบหน้าแดงซ่านขึ้นมา จนลามไปยังลำคอ แต่เพียงเท่านี้ คนแก่ที่ผ่านโลกมาก่อน พลันเข้าใจเรื่องทุกอย่าง ลูกชายของเธอกำลังเข้าใจผิด พสุธากำลังทำให้บุษยาเสียใจ จากการที่ตัวเองไม่ได้ความยุติธรรมในวัยหนุ่ม แต่เรื่องมันผ่านมา10 ปีแล้ว และคุณบัวเองก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็น หรือทำผิดกับพสุธา ซ้ำร้าย ยังรอคอยด้วยความหวังมาเสมอ กระทั่งพสุธาเดินกลับเข้ามาอีกครั้ง ป้าจะพูดกับแทนเอง ไม่ค่ะ ป้าพิษ ป้าไม่ต้องพูด พรพิษขมวดคิ้วก้มมองมือเรียวหยาบกร้าน จากการทำงานหนักของคุณหนู บุษยากำมือของเธอไว้แน่นก่อนพูดทวงคำสัญญา ที่เธอเคยให้ไว้ ป้าไม่ต้องพูด ป้าเคยสัญญากับบัวไว้แล้ว แต่มันต้องไม่ใช่ ทำให้ทุกอย่างแย่ลง คุณบัว ต้องมีใครสักคนเตือนสติลูกชายป้า และคนนั้นต้องเป็นป้า ไม่ค่ะ ถ้าป้าพิษไม่รับปาก บัวจะหนีไป และไม่ติดต่อป้าอีกเลย หญิงชราที่ใจเคยบอบช้ำจากการหายหน้าของลูกชายไป เธอจำได้ดีว่าความรู้สึกของการสูญเสียคนรักเป็นเช่นไร และไม่ต้องการพบกับความรู้สึกนั้นอีก จึงพยักหน้าตอบอย่างไม่เต็มใจนัก งั้นบัวขอตัวก่อนนะคะ บัวต้องไปคุยกับบุหลัน แล้วคุณบัวตั้งใจจะไปวันไหนคะ บัวต้องคุยกับบุหลันก่อนค่ะป้า คุณบัว รับปากป้านะคะ ว่าถ้าคุณบัวกับคุณบุหลันตกลงใจ จะย้ายออกเมื่อไหร่ ต้องบอกป้าคนแรกนะคะ ค่ะป้าพิษ เธอตบหลังมือ ป้าพรพิษเบาๆ ปลอบใจ แล้วจึงพาร่างอ่อนระหวยอดนอน เดินไปยังห้องนอนของน้องสาวด้านหลัง พรพิษมองตามร่างเล็กสีหน้าเป็นกังวล พลันนึกขึ้นได้ว่าพสุธาเคยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้เธอไว้ จึงรีบค้นหาดู และพบว่ามันอยู่ในลิ้นชักเก็บมีดในครัว จึงผ่อนลมหายใจออกมาโล่งอก อย่างน้อย ถ้าคุณบัวตัดสินใจจะไป เธอจะเป็นคนโทรไปบอกลูกชายเอง และเธออยากได้ยินกับหู ว่าพสุธาจะเอายังไง เรื่องหนี้รักนายหัว ตอนที่ 45 สมใจลูกแล้ว พสุธานั่งไขว่ห้างบนโซฟาในห้องทำงาน กระดิกเท้าอย่างร้อนใจ มองคุณปู่ผิวคล้ำ ใบหน้าคล้ายคลึงกับเขา เพียงแต่สูงวัยกว่ามาก และผมขาวจนเกือบทั้งศีรษะ ปู่มาไม่บอกล่วงหน้า ถ้าฉันบอก ฉันจะเจอแกไม่แทน เขามองรอยยิ้มกวนประสาทที่อยู่บนหน้าปู่ก่อนเบือนหนีไปยังด้านอื่น เพื่อปกปิดอาการผิดสังเกตของตัวเอง แต่ไม่รอดพ้นสายตาของผู้สูงวัยที่ผ่านประสบการณ์มาโชกโชน เป็นอะไร ปกติไม่เป็นแบบนี้ ชายสูงวัยหันไปถามบริการดคนสนิทของหลานชาย รอยย่นรอบดวงตาหรี่ลงด้วยความสงสัย ตามปกติพสุธามักสงบนิ่งและควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่มีอะไรมากหรอกครับมิสเตอร์แบล็ก แค่อาการอกหัก พิทัศน์ฮะ เสียงตะโกนขึ้นมาพร้อมกันของปู่กับหลานทำทัดทองยิ้มกว้างกว่าเดิม หันไปมองหน้าคนปู่ที่ใบหน้าคงฉงนฉงาย พูดมาเดี๋ยวนี้เลย ผู้หญิงคนไหนกัน ปฏิเสธหลานของฉัน <laughs> มิสเตอร์คงไม่อยากเชื่อแน่ ถ้าเล่าให้ฟัง พี่ทัศน์ หุบปากไปเลยดีกว่า เสียงคำรามกล้าวยิ่งทำให้ทัดทองยิ้มอย่างกับคนบ้า เขาอยากจะให้ไอ้หมอนี่ โดนคุณปู่อบรมสั่งสอนเรื่องการทนุถนอมผู้หญิงเสียหน่อย โอ้โห ไอ้เสือนี่ ไปทำอีท่าไหนเขาถึงทิ้งไป เสียงปู่ยังขยี้ไม่หยุด จ้องหน้าคมเข้มที่เบือนหน้าหนีไปทางอื่นตั้งนานแล้ว ท่านยิ้มกริ่ม ดูจากท่าทางหลานชายคงหงุดหงิดน่าดู ยิ่งทำให้ท่านมีความหวังเรื่องหลานสะใภ้ขึ้นมา หรือว่า จะเป็นว่าที่หลานสะใภ้ ท่านทายถูกเป๊ะๆเลยครับ เรื่องก็เพราะ เอกสารฉบับนี้ล่ะครับ มือเหี่ยวย่น ยื่นออกไปรับมาเปิดดู แต่ทั้งหมดเป็นภาษาไทย จึงเงยหน้ามองทัดทองให้ช่วยอธิบาย เป็นสัญญา ที่เรากำลังจะทำร่วมกับบริษัทท้องถิ่น เพื่อประมูลท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามฟาก ไปยังเกาะยอดนิยมของที่นี่ เป็นสัญญา กิจการร่วมค้าทั่วไปครับท่าน แต่มันแตกต่าง จนทำให้ ว่าที่หลานสะใภ้หนีไป คงสัญญาแนบท้าย ว่าจะร่วมค้ากันได้ก็ต่อเมื่อ นายหัวแต่งงานกับลูกสาวของบริษัทร่วมค้า ฮะ นี่มันสัญญาบ้าบออะไรกันวะเนี่ย ทัดทองฉีกยิ้มจนถึงใบหู รีบขยายความขยี้ปมของพสุธา ทันทีที่มีโอกาส ยังไม่หมดครับท่าน ในสัญญาระบุว่า ต่างฝ่ายต่างสามารถมีบ้านเล็กได้ พวกเมียน้อยนะครับ และทางฝ่ายหญิงเอง ก็มีบ้านเล็กเป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่ละฝ่ายสามารถมีลูกกับคนอื่นได้ แต่ทายาทรับช่วงต้องเกิดจากพวกเขาทั้งคู่เท่านั้น อ๋อ อีกข้อที่สำคัญมาก คือนายหัวต้องกลับบ้านทุกอาทิตย์ เพื่อให้ความสำราญ กับฝ่ายหญิงอย่างน้อย1 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ทันทีที่พูดจบ ทัดทองไม่สามารถถอดกลั้นเสียงหัวเราะได้อีกต่อไป เขาก้มตัวปล่อยก๊ากออกมา พร้อมกับคุณปู่ของพสุธา จนตัวนายหัวฉุนเฉียว ขว้างที่เขี่ยบุหรี่ใส่หน้าบริการด แต่ด้วยความว่องไว ชายฉกรรจ์หน้าแกร่งรับมันได้โดยทันที สงสัยจะอาย พสุธา มองหน้าทัดทองที่ยังไม่หยุดพูด อกเกร็งอึดอัดยามคิดเรื่องระหว่างที่ทัดทองพูดมา แล้วก็พลันรู้ตัวว่าตัวเองช่างโง่เขลา โง่ตั้งแต่คิด ไปทำการค้าร่วมกับผู้หญิงคนนั้น โง่ที่ปล่อยให้บุษยาเห็นเอกสารแผ่นนั้น โง่ที่ยังส่งเสียง ดังตวาดออกไปจนเธอร้องไห้ด้วยความเสียใจ ทุกอย่างเพราะความโง่เง่า และทิฏฐิของเขาเองทั้งหมด แล้วตอนนี้ ว่าที่หลานสะใภ้อยู่ที่ไหน กลับบ้านครับ พสุธาเอ่ยตอบคำถามแทนทัดทอง ห่างตายังเห็นบอดี้การ์ดยิ้มกว้างจนตาหยีเล็ก แล้วทำไม ไม่ไปง้อเธอ ชายชราค่อนข้างแปลกใจ ในเมื่อเห็นอยู่ว่าหลานชายคงชอบแม่หนูคนนี้ค่อนข้างมาก หรืออาจจะหลงรักเลยทีเดียว แล้วทำไม จึงปล่อยให้ผู้หญิงไป ไม่ไปตามกลับมา เรื่องมันซับซ้อนครับปู่ จากนั้นพสุธา จึงเอ่ยเล่าเรื่องที่มาของบุษยาให้ปู่ฟัง ซึ่งปู่ไม่เคยรู้เรื่องลูกสาวของนายหัวบัญชรมาก่อน จึงทำให้ค่อนข้างตกใจเป็นอย่างมาก แต่พยายามตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้จบ ก่อนที่จะตัดสินว่าที่หลานสะใภ้ว่าเป็นจริงดังที่เจ้าพสุธาเล่าให้ฟังหรือเปล่า แกบอกว่า กลับมาเจอบัวกำลังมั่นกับเจ้าเสียอะไรนั่น แล้วแกได้อยู่ถามเขาหรือเปล่า พสุธางันไป เมื่อนึกย้อนไปวัยหนุ่มกว่านี้ เลือดร้อน และเพิ่งเดินทางกลับมาจากนรกบนเรือ ในครานั้นเขาคิดเพียงว่าถูกหักหลังจากความไว้ใจ จากความรักที่เขามอบให้และเป็นเขา ใช้ความหวังนั้นหล่อเลี้ยงชีวิตบนเรือ เพื่อให้มีชีวิตกลับมาหาบุษยา แล้วแกรู้ได้ยังไง ว่าความจริงมันเป็นยังไง แทนหลานรัก อย่าปล่อยให้ความแค้น ทิฐิมันบังตา แกควรเปิดใจ และมองดูให้ถ่องแท้ แล้วแกจะเห็นว่าเนื้อแท้มันคือสิ่งใด ดวงตาสีฟ้าจัดหม่นแสงลง หน้าคมเข้มเบือนหน้าไปทางอื่นเพื่อรวบรวมความคิด จริงอยู่ที่พ่อของบุษยาเกลียดเขา นั่นเป็นเพราะเขากำลังไปล่อลวงลูกสาว หลีกหนีความจริงไม่ได้ สักวันเขาคงพรากความบริสุทธิ์ของบุษยาจริงๆ ด้วยฮอร์โมนวัยรุ่นที่พลุ่งพล่าน นายหัวบัญชร จึงต้องตัดไฟเสียต้นลม ส่วนเรื่องของบุษยาได้ลืมคำสัญญาจากเขาอาจไม่จริง คำพูดของนกตอ บุษยาถูกบังคับให้มั่นกับเสียรังสรรค์ แต่เอาเข้าจริงแล้ว เขาต้องการให้บุษยารอเขาจริงหรือ แล้วถ้าเขาไม่ได้กลับมาอีกตลอดชีวิต เขาจะให้เธอต้องอยู่อย่างเศร้าหมองไป เพราะเขาเพื่ออะไร ริมฝีปากหนาเม้มแน่น รู้สึกโกรธตัวเองมากกว่าเดิม ที่ทำกับเธอ บุษยาต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวมาหลายปี จนพ่ายพร้อม เขายังทำร้ายเธอซ้ำอีก นี่เขามันตัวอะไรกัน คิดได้ดังนั้น ร่างสูงใหญ่พลันลุกขึ้นพรวด จนปู่และทัดทองตกใจ แหงนหน้ามองจนคอตั้งบา ผมขอตัวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้บ้านี่ รอปู่ด้วย ชายชรารีบพูดขึ้นหลังจากได้สติ และผุดลุกขึ้นจากโซฟา เดินตามหลังหลานชายออกไปด้วยทันที เขาเองก็อยากจะเห็นหน้าว่าที่หลานสะใภ้เต็มทน ว่าไงนะ หนูบัวไปแล้ว สมใจลูกแล้วแม่แทน เสียงประชดประชันปนเสียใจเอ่ยขึ้นหลังจากที่ลูกชายของเธอเดินอาดอาด เข้ามาในบ้านแล้วถามหาบุษยา เธอเองก็รั้งบุษยาและบุหลันไว้ไม่อยู่ อะไรกัน แต่บัว เพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะครับแม่ ใช่ แต่ลูกเป็นคนไล่เธอไปไม่ใช่เหรอ พสุธาหุบปากลงทันทีอย่างยอมรับผิด เพราะเขาเป็นคนไล่เธอไปจริงๆ ตอนแรก แม่ว่าจะโทรหาแทน แต่พอคิดไปคิดมา แม่ควรปล่อยคุณบัวไปเสียดีกว่า ให้อยู่กับคนไม่มีหัวใจอย่างลูก แล้วบัวไปยังไงครับ รถก็ยังอยู่ ไปกับเพื่อนของคุณบุลัน ที่ชื่อเป็นเอก เป็นเอก ทันทีที่ได้ยินชื่อ พสุธาก็หันไปมองหน้าทัดทองทันที ด้วยสายตาตั้งคำถาม ที่เขาสั่งไว้ แล้วให้สั่งสอน อย่าให้สะเอะเข้ามาในชีวิตของบุษยาอีก ผมแค่ไม่อยากทำคนที่ไม่มีทางสู้ และผู้ชายแบบนั้น ไม่มีอะไร ไม่ได้รวย แต่ที่จริงเขาค่อนข้างเป็นคนดี พสุธากำหมัดแน่น โกรธจัดที่ทัดทองไม่ทำตามคำสั่ง ตลอดที่อยู่ด้วยกันมา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาโกรธทัดทองจริงๆ จนอารมณ์โมโหพุ่งขึ้น ทำให้เขาเงื้อมือกำลังจะฟาดไปยังใบหน้าแกร่ง แต่แรงของปู่ได้จับข้อมือของเขาไว้ทัน แทน แกอย่าเพิ่งมาเสียสติเอาตอนนี้ ไปตามหนูบัว ชายร่างสูงชะงักมือทันที เขามองหมัดที่กำแน่นของตัวเอง ก่อนจะมองหน้าบริการคนสนิทที่เป็นยิ่งกว่าพี่น้อง ผมขอโทษพี่ทัศน์ ทัดทองพยักหน้ารับด้วยสีหน้านิ่งเฉย พี่เองก็ขอโทษด้วย ที่ไม่ทำตามคำสั่งนายหัว งั้นผมไปก่อน พี่ทัศน์มีที่อยู่ใช่ไหม มี ไปกันเถอะ พรพิษมองตามหลังสองหนุ่ม แม้ว่าเธอไม่รู้เรื่องของลูกชายตัวเองมากนัก ว่าหายไปไหนกับใคร มาหลายปี รู้แค่ว่าเขาน่าจะไปอยู่กับพ่อผู้ให้กำเนิด แต่ชายชราร่างใหญ่ ผิวคล้ำคนนี้ไม่ใช่คนรักเก่าของเธอ สวัสดี ผมวิลเลียม เป็นปู่ของวิน ดูท่าเราอาจต้องคุยกันยาวนะ สวัสดีค่ะ หญิงวัยกลางคนตรงหน้า ตอบเขาเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่ชายชราเอง ก็ไม่อยากจะเชื่อ พรพิษเดินนำชายชราเข้าไปในบ้าน เธอเองก็อยากรู้ใจแทบขาด ว่าผู้ชายคนรักเก่าของเธอเป็นอย่างไรบ้าง และเรื่องราวหลังจากที่พสุธาตามหาพวกเขาจนเจอ นั่นเป็นอย่างไร
ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน
รอทาชีวิตนนหายใจลองกินยา เมื่อน้ำมันสาล้วนเกิดว่าจากแก่นดานแห่งนี้